พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมจากทางบ้านขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกับกระผมร้อยตรีเสรีสังบุญนาคจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่เก้าเป็นผู้ดำเนินรายการครับ
และกับผมนะครับสิบเอกสัญญาบุญภูมินะครับจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบเก้า รับหน้าที่พิธีกรครับ
ครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ไหนนะครับหมู่ต้น
อ่าวัดสระลงเรือครับอ่าตำบลสระลงเรือนะครับอ่าอำเภอห้วยกระเจานะครับจังหวัดกาญจนบุรีก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับออกมานอกพื้นที่บ้าง
อ่าครับ
ครับผมถ้าพูดถึงวัดนี่ก็ อ่าเป็นหลายที่นะครับที่อยู่ในเมืองกาญและสวยมาก
ใช่ครับวัดจะถ้าที่ผมสังเกตในวัดที่เมืองกาญนี้มีแต่วัดสวยๆแล้วก็วัดที่มีชื่อเสียง
ครับผม
ค่อนข้างมากนะครับรวมถึงวัดนี้นะครับเขาว่าเป็นวัดที่มีเรือสุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เราสองคนนะครับจะพาท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับมาเยี่ยมชมแล้วก็มารับชมเพื่อจะมีแผนมาเที่ยวกันที่นี่บ้าง
ครับผมก็ อ่า ในช่วงพักเที่ยงนะครับที่มาเจอกับพวกเรานะครับในการพาเที่ยวชมวัดนะครับก็ ช่วงเวลาก็จะเป็นเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง
อ่าครับ
นะครับมีเวลาครึ่งชั่วโมงครับในการ พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมวัดสระลงเรือนะครับครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราพาท่านผู้ชมไปชมข้างในตัววัด
ได้
ครับผมข้างในตัว
เออเรือสุพรรณหงส์เขาว่าใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันครับ
เรือสุพรรณหงส์ครับผม ครับผมครับเชิญครับ
เชิญครับ
ก็ถือว่าเป็น เรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับหมอเปาครับ
ใช่ครับตอนนี้นะครับเขาว่าเป็นเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
ก็จะ
ในบริเวณวัดนะครับมีเอ่อความกว้างขวางแล้วก็มีหลายจุดที่ให้กราบสักการะกันนะครับ
ครับผมก็ซึ่ง มีเวลาที่จำกัดนะครับก็อาจจะ พาท่านผู้ชมก็ไป ไม่ไม่ครบทุกจุดนะครับแต่ก็จะพยายามให้
ใช่ครับ
ได้มากที่สุดนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมก็ขอกล่าวประวัติเอ่อขั้นต้นก่อนนะครับวัดสระลงเรือนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลสระลงเรือครับอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีเรือสุพรรณหงส์จำลองขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่กลางสระน้ำของวัดนะครับสวยงามอลังการมากๆเลยทีเดียวโดยจะมีนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปภายในเรือได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปภายในเรือกัน
ครับผม
แล้วก็ส่วนด้านในนะครับจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้เพื่อให้กราบสักการะบูชากันครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับหมู่ต้น
ครับผมครับ
ครับและนอกจากนี้นะครับวัดสระลงเรือเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ได้กราบสักการะอีกมากมายนะครับทั้งหลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่อองค์ใหญ่ หรือหลวงพ่อองค์ดำนะครับเอ่อในพระอุโบสถของวัดเนี่ยที่มีจำลองเป็นเมืองสวรรค์นรกเรือสุพรรณหงส์ขนาดเล็กและพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของทุกภาคเทพเจ้าของจีนนะครับและของไทยอีกมากมายรวมกันไว้อีกด้วยครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่งคาดเดากันว่านะครับวัดนี้สร้างขึ้นในเออสมัยอยุธยาอายุราวๆสี่ร้อยถึงห้าร้อยปีแล้วนะครับเนี่ย
นานนะครับพวกหมอเปาครับ
นานมากเลยครับแล้วก็ซึ่งบริเวณของวัดนะครับและชุมชนนี้น่าจะหายไปจากคราวที่พม่ายกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาและถูกทิ้งร้างจน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับที่ชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้อพยพเข้ามาทำไร่ทำนาและหาของป่าต่างๆได้เริ่มตั้งชุมชนใหม่ขึ้นอีกครั้งครับ
อ๋อก็คือจากเดิมรกร้างไปแล้วแล้วก็เข้ามา
ใช่ครับแล้วก็จะมีชาวบ้าน
อ่าตั้งเป็นถิ่นฐานใหม่นะครับ
ใช่ครับ ครับและนี่ก็จะเป็นทางเข้าเอ่อทางด้านเรือสุพรรณหงส์นะครับแต่เราต้อง เราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ
รองเท้านะครับ ต้อง
ทางด้านนี้จะเป็นทาง ทางเข้าบริเวณ เรือสุพรรณหงส์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูทางด้านในกันนะครับ ทางด้านเข้าครับอันนี้จะเป็นด้านราหูครับเราจะเข้าไปทาง
ครับพระราหูอมจันทร์
ด้านราหูอมจันทร์กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกนะครับ อ่า
ก็ถือว่าสะอาดหูสะอาดตานะครับ
ใช่ครับบริเวณทางเข้าก็อาจจะมีแบบความแคบนิดนึงครับแต่เข้ามาทางด้านในแล้วก็เดินสะดวกดีครับปกติ
ครับผม ข้างในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับหมวดเปาครับ
ข้างในนี้เขาว่าจะเป็นพระเอ่อพระบรมสารีริกธาตุครับที่บรรจุอยู่ทางด้านในแล้วก็ทางบริเวณข้างๆผมเนี่ยจะเป็น
ครับผม
เอ่อสระน้ำครับข้างๆเลย แล้วก็ทางข้างๆระหว่างทางเดินครับจะเป็นประติมากรรมที่เป็นภาพวาดครับภาพเขียน เป็นภาพนูนสามมิติครับ ครับก็ ทางนี้นะครับเราจะ ขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ จะอยู่ทางด้านบนครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไป รับชม อันนี้เราอยู่ทางด้านท้ายเรือหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู
ครับในส่วนของเรือสุพรรณหงส์จำลองนะครับ ก็จะมีความยาวอ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรใช่ไหมครับ กว้างสิบห้าเมตรใช่ไหมครับหมวดเปาครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
อ่า
พระบรมสารีริกธาตุ
จะอยู่ข้างบนนะครับ
ใช่ครับจะอยู่บริเวณด้าน ด้านกลางของลลำเรือใช่ไหมครับเขาเรียกว่าลำเรือหรือเปล่า อ่านี่ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ
นี่ก็จะเป็นส่วน บนนะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับที่สุดในโลกก็ข้างบนก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ใช่
ครับต่อไปเราเราจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในตัวลำเรือ
ใช่ครับ
ครับผม ครั้งแรกนะครับหมวดปอครับที่ผมเห็นอะไรแบบนี้นะครับ
ผมก็ครั้งแรกครับที่ได้มา ก็นี่นะครับก็ถือว่าได้พาท่านผู้ชมมา
อ่ะช่วง
ครั้งแรกเหมือนกันครับเผื่อท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดนี้อาจอยากอาจจะมา
ครับผมก็เชิญชวนนะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับที่ ชอบทำบุญหรืออยากเห็นอะไรที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า แปลกหูแปลกตานะครับก็สามารถเข้ามาดูข้างในได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
เรือสำ
เหมือนกับพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าครับข้างล่างนี้
อันนี้จะเป็นเรือสำเภาจำลองครับ
อ๋อครับ
ส่วนด้านในจะเป็น แม่นางเรือครับก็เดี๋ยว เป็นเรือจำลองครับตรงนี้
นี่ก็จะเป็น เรือแบบรูปแบบสมัยเก่านะครับ
ครับทางด้านหน้าท่านผู้ชมนี้จะเป็นเออ แม่นางเรือครับแม่ย่านางเรือนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับหมวดเบา
ครับตรงนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทครับ ครับโมโต้ครับเดี๋ยวเราลองไปบริเวณทางด้านนู้นกันดีกว่า
อ่าทางนี้เป็นด้านหัวเรือนะครับ ก็จะเป็นวันจันทร์ต้นเดือนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมวัดนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางออกใช่ไหมครับหมูตุ๋น
น่าจะออกทางเดิมครับเพราะเราถอดรองเท้าไว้ข้างหน้า
อ๋อใช่ครับเราต้องออกทางเดิมแต่อันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูก่อนว่ามีอะไรครับ
ครับผมถ้ามองไปด้านซ้ายนะครับก็จะเห็นศาลเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อใช่ครับเป็นอ๋อทำไมคนนี้
ครับผมครับตอนนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับก็จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นเท้าทันใจถูกไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นท้าวทันใจแล้วก็ทางออกไปทางด้านขวามือก็จะเป็น
อ่า
ช้างเอราวัณครับจะจะอยู่ทางด้านบน
ช้างเอราวัณ อ๋อผมข้างบนหลังคานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับจะเป็นช้างเอราวัณ
เดี๋ยวลองแพนกล้องออกไปข้างนอกดูครับก็จะเป็น
นี่น่าจะเห็นอยู่ครับท่านผู้ชมสามารถเอ่อทำบุญในการ
ทำบุญลงศพนะครับ
ทำบุญลงศพแล้วก็ให้อาหารปลาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้
ให้อาหารปลาได้นะคะ
ครับหากท่านผู้ชมที่สนใจจะมาเที่ยวกาญจนบุรีก็ลองวางแผนมาเที่ยววัดที่นี่ได้นะครับผมว่า
ครับผม
น่าจะมีครบทุกอย่าง
ไม่ไกลไม่ไกลครับผมก็อยู่ในตัวพื้นที่เมืองกาญ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นถ้าท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับพระองค์ใหญ่นะครับ
ใช่ครับพระองค์
แต่เราจะพาท่านผู้ชมไปกราบพระองค์ดำก่อน
ใช่
นะครับข้างใน
เขาว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ศาลา ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารของทางวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
สำหรับนักท่องเที่ยวก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็
คนก็น้อยเป็นปกติครับช่วงเที่ยง
ครับเป็นต้องมาวันหยุดนะครับคนอาจจะดูเยอะนะครับนี่ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่วันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์นะครับก็เชิญชวนท่านผู้ชมเข้ามาร่วมทำบุญมาเที่ยวนะครับ
ใช่ มาเที่ยวครับมาเยี่ยมเยียนวัดผมว่าเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ
ครับผมก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเจอเรือสุพรรณหงส์จำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม
ใช่ครับ ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ใหญ่จริงๆครับยอมรับเลย
ครับ
เดินเหนื่อยเลยครับ <laughs> ครับถ้าทางด้านหน้าของผมนี้จะเป็นเอ่อตักบาตรพระประจำวันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น พระประจำวันเกิดนะครับ
ใช่ครับท่านผู้ชมก็สามารถนำเหรียญมาหยอดได้ครับ
ซึ่งแต่ละจุดของวัดก็จะมีคนดูแลนะครับ นี่ก็จะเป็นวิหารนะครับ
หลวงพ่อใหญ่องค์ดำนะครับ
ครับผมหลวงพ่อใหญ่องค์ดำ
นี่นะครับในส่วน
ก็ ก่อนหน้าที่เราจะอ่าเริ่มไลฟ์ก็จะมีอ่าหลวงพ่อนะครับ ท่านได้เข้ามาบอก
แนะนำ
แนะนำครับผม
ถ้าท่านผู้ชมเข้ามานะครับจะเจอจุดกองอำนวยการก่อนเลยเข้ามาแต่เมื่อกี้เราไปเปิดทางด้านหน้าท่านผู้ชมเห็นก่อนก็เลยไม่ได้มาแนะนำในส่วนนี้นะครับ
ครับ ครับผม ในกองอำนวยการก็จะมีเหมือนกับอ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บวัตถุมงคลนะครับ ไว้สำหรับ
จะมีเรือ
อ่าไว้บูชา
จำลองไว้บูชาเป็น
ครับผม นี่น่าจะเป็นไก่มาแก้บนหรือเปล่า <laughs>
น่าจะใช่ครับเยอะมาก
เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นอ่าข้างในนะครับของหลวงพ่อองค์ดำนะครับ
คุณพ่อใหญ่ดำๆจ้ะเนี่ยเปลี่ยนทุกเทียนทองจ้ะเอาไม้ปิดทองได้
ครับและทางบริเวณข้างหน้านี้นะครับจะเป็นเอ่อหลวงพ่อองค์ดำครับ
ครับผม
ที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากของวัดแห่งนี้ครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาสักการะกราบไหว้กันนะครับ
อันนี้ไม่น่าจะจุดครับ
ขนลุก เขาเดี๋ยวผมก็เขาสวดตามเอ่อประเพณีของเขาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแปะทองทางด้านหลวงพ่อองค์ดำกันครับ เรียบร้อยครับ ครับและท่านผู้ชมเห็นจะเป็นหลวงพ่อองค์ดำนะครับหากท่านผู้ชม อย่างที่บอกครับหากท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามากราบสักการะได้ครับพอเข้ามานั้นรู้สึกถึงความขลัง มากๆเลยนะ
อ่าเส้นทางผ่านนะครับสำหรับคนที่มาจากเมืองกาญนะครับที่จะไปอู่ทองนะครับก็สามารถผ่านเส้นนี้ได้ นะครับผมก็สามารถแวะเข้ามานะครับอ่าหาก ห่างจากตัวสี่แยกที่จะอ่าไป อู่ทองก็ประมาณสองกิโลครึ่ง
อ่าครับ
ครับผมก็แวะสามารถแวะเข้ามา เที่ยวเยี่ยมชมนะครับได้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปจุดต่อไปเลยนะครับ
ได้ครับ
เอา ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปที่จุดบริเวณทางด้านนั้นกันนะครับ
ครับผมก็จุดต่อไปเลยก็จะเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ
ใช่ บริเวณคือบริเวณวัดเนี่ยครับให้ความกว้างขวางแล้วก็ร่มรื่นสะอาดครับก็ ก็อยากฝากท่านผู้ชมอีกรอบนะครับหากท่านผู้ชมที่แวะผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่ามีแผนจะมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยอยากฝากวัดแห่งนี้ไว้เป็นหนึ่งแผนที่ท่านผู้ชมสามารถแวะมาได้นะครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ใครที่จะไปอู่ทอง นะครับก็ มาจากเมืองกาญนะครับวิ่งเส้นบ่อพลอยนะครับก็สามารถ อ่าแวะเข้ามาชมได้นะครับก็ ถือว่าไม่ได้ไกลนะครับก็คือทางผ่านก็สามารถเข้ามาร่วม
ใช่
ทำบุญ ได้นะครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสมเด็จหลวงพ่อโตนะครับ
ครับผม องค์ใหญ่มากเลยครับ
องค์ใหญ่ครับองค์ใหญ่ หากท่านผู้ชมขับรถผ่านเนี่ยก็จะเห็น
ใช่ครับเห็นเห็นเลยว่าวัดอยู่ตรงไหนครับผม
องค์ บริเวณใช่ครับ หรือไม่ก็ตั้งแมปมาเลยครับ จี พี เอส วัดสระลงเรือ
ครับผม ตั้งอยู่ที่นะครับตำบลสระลงเรือนะครับอำเภอห้วยกระเจานะครับจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีใช่ครับ
นะครับ ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ ก็ ระหว่างทานข้าวนะครับกลางวันก็ชมพวกเรา พาเที่ยวนะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาพาเที่ยววัดนะครับสายมูนะครับ
ใช่ครับ ทางตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยหลวงปู่หวดนะครับแล้วก็พระราชอุดมมงคลนะครับ
ก็จะเป็นเกจิในสมัยนั้น
เกจิใช่ครับแล้วก็จะเป็นพระธรรมคุณาภรณ์นะครับพระครูอรัญการจนเขตครับ
ครับผม
ส่วนองค์นั้นจะเป็นหลวงเออสมเด็จหลวงพ่อโตนะครับองค์กลาง
ก็ใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากครับ
หลวงพ่อโตองค์ใหญ่มากเลย ถ้าซึ่งเวลา ที่เรา ไลฟ์มัน มีเวลาที่จำกัด
ใช่ครับจะพาไปเดินชมรอบๆวัดเลยในอย่างตรงนี้ครับจะเป็นน้ำตกจำลองครับสวยมากเลยนะครับถ้าเกิดเปิดน้ำแต่
นะครับ
ผมคิดว่าวันนี้เขาน่าจะยังไม่ได้เปิดเพราะเป็นวันธรรมดาด้วย
เขาน่าจะเปิด วัน ใช่ครับ
นักท่องเที่ยวก็น้อยครับ
ถ้ามองไปกว้างๆก็คือวัดนี่กว้างมากเลยนะครับ
กว้างมากแล้วก็สวยจริง
ครับหมดเปล่าครับก็ถึงเวลาแล้วครับเพราะว่าเรามีเวลาที่จำกัด
ใช่ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป
นะครับ ครับเดี๋ยวหมดเปล่าครับเดี๋ยวเราผมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามี ร้านสะดวกซื้อของทางวัด นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นอ่าเกี่ยวกับพวกเรือ
ของอ่าครับน่าจะเป็นของที่ทางวัด
ครับผมเดี๋ยว
ทำเพื่อเป็นเออเขาเรียกว่าวัตถุมงคล
ใช่ครับเดี๋ยวเรา อ่าเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปดู ถือว่าช่วงนี้เที่ยงนี้อากาศก็ไม่ได้แรงมากนะครับ
ใช่ครับอากาศไม่เลย
ก็จะมีหลายจุดนะครับที่น่า อ่าเข้าไปดูนะครับ
ใช่ครับถ้า
ก็ซึ่งเวลาที่จำกัด
เวลามันจำกัดจริงๆครับท่านผู้ชมผมว่าที่วัดนั้นมีอะไรอีกเยอะจริงๆที่ผมสังเกตดู
ครับผม ครับผม
แต่เวลาเวลาจำกัดผมไม่สามารถพาท่านผู้ชมไปได้จริงๆครับ หรือถ้ามีโอกาสอาทิตย์ต่อไปอาจจะกลับมาถ่ายที่นี่ต่ออีกรอบ
อ่าถูกต้องครับเป็น อี พี สอง
ใช่ครับเดี๋ยว
นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับสวัสดิการของทางวัดนะครับ
สวัสดิการของวัดนะครับจะเป็น ในส่วนของวัตถุมงคลนะครับที่หากท่านผู้ชม สนใจที่อยากได้เป็นของที่ระลึกจากทางวัดนะครับก็สามารถ
ครับ
เลือกดูกันได้ครับ เขาเรียกว่าเช่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดถวายสังฆทาน
ใช่ครับจะเป็นเรือจำลองครับแล้วก็
นะครับ เป็นอ่าจะมีพระองค์ดำนะครับ แล้วก็เป็นเรือนะครับ สวยงามมากครับ ราคาก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับราคาจับต้องได้ราคา
ครับผม อันนี้เป็นพระราหูอมจันทร์นะครับ
หนึ่งร้อย
เป็น อันนี้ก็จะเป็นหลวง ปู่โตนะครับ องค์ดำและองค์ทองนะครับ ก็จะเป็นอีกขยับมาก็จะเป็นองค์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นะครับ หรือจะตั้งไว้ที่บ้านก็จะเป็นมีกรอบนะครับ มี กรอบกระจกตู้กระจกขึ้นมาอีกนะครับ มีแต่ละไซส์นี้ขยับมาอีกก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้งนะครับ ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้ง ขยับขึ้นมาอีกก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ราคาที่ก็จับต้องได้นะครับ ก็สุดท้ายก็จะเป็น ที่ระลึกนะครับ เป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับ ที่วางมีดนะครับ น่าจะเป็นมีดตัดหวาย
ตัดหวายครับของฝังลูกนิมิตนะครับในงานปิดทองฉลองเรือสุพรรณหงส์
ครับผม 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 ครับ นี่ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อของทางวัดนะครับ
ใช่ครับจะเป็น วัตถุมงคลต่างๆที่ทางวัดจัด
ครับผม
ทำไว้นะหรือเป็นของที่ระลึกจากทางวัด
ก็จะมีเรือมีพระหลวงปู่โตนะครับพระองค์ดำ
มีตัดหวาย
ครับผม ที่ได้ ทำไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชม
ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผมก็ มีเวลาที่จำกัดนะครับ ก็
อยากจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบๆวัดเลยนะครับแต่ด้วยเวลาจำกัดจริงๆ
ครับผม ก็ได้ช่วงใกล้ช่วงเวลาที่จะเข้างานกันแล้ว
ใช่ครับ <laughs> ครับหมอต้นครับก็เดี๋ยวขอฝากท่านผู้ชมไว้ทั้งหมดตอนนี้มี
นะครับ
โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเนี่ยมีห้าช่องทางที่สามารถติดต่อได้ด้วยกัน
ครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องเดือดร้อนหรืออ่าต้องการความช่วยเหลือที่จะ ให้ทางโรงเรียนจิตอาสานะครับเข้าช่วยเหลือก็จะมีอยู่ห้าช่องทางใช่ไหมหมูเปาครับผมก็จะมี
ใช่ครับครับตอนนี้มีอะไรบ้างครับหมอต้น
ก็จะมีหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์นะครับลงในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ สองก็จะเป็นทาง Messenger นะครับก็สามารถ อ่าทักแชท
ทักแชทได้เลย
เข้ามาได้เลยนะครับก็จะมี
จะมีน้องแอดมินคอยตอบอยู่
ใช่ครับก็มีน้องๆคอยดูคอย อ่ารับเรื่องนะครับก็จะเป็นสามก็จะเป็น
อ่าครับ
ในขณะที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับท่านสามารถคอมเมนต์มาได้เลยอ่า มีเรื่องอ่าช่วยเหลือเกี่ยวกับอ่า อ่าอุทกภัยอ่าเกิดอ่าเกิดจากอะไรหลายๆอย่างภัยธรรมชาติหรือต้องการความช่วยเหลือต่างๆนะครับที่ทางโรงเรียนจิตอาสาที่สามารถช่วยเหลือได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยก็สี่ก็จะเป็นสายด่วน
ใช่ด้วยครับ
นะครับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
แล้วก็เป็นสุดท้ายก็จะเป็น คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับก็
ครับท่านผู้ชมสามารถยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้เลย
ครับผมสแกนแล้วก็
ครับ
เล่าปัญหาบอกปัญหาให้กับทางเพจโรงเรียนได้เลย
ได้ครับ
นะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขออ่า กำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับ ในการกดไลค์กดแชร์นะครับ กด
ติดตาม
ติดตามนะครับ กดดันไลค์ให้เรา มียอดคนดูที่เยอะขึ้น
ใช่ครับเพราะเพราะเราสองคนได้มีกำลังใจในการพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศวัดสวยๆแบบนี้ต่อไปครับ
ครับผม ครับผม ก็ครั้งหน้านะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปที่ไหนนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไว้
ติดตาม ได้
นะครับ หรือ ท่านผู้ชมนะครับสามารถ ชม ไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับ เป็นวิดีโอย้อนหลัง
ครับ
นะครับ ของเราสองคนได้นะครับ ก็ หนึ่งก็จะเป็นในทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ก็ จิตอาสาเยี่ยมชมนะครับวัด สระลงเรือนะครับ แล้วก็อีกอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่อง YouTube ของทางหน่วยของเรานะครับ
YouTube
ในการไลฟ์แต่ละครั้งนะครับ พอไลฟ์จบเราก็จะนำคลิปนะครับ
ไปลง YouTube
ไปลงอยู่ช่อง YouTube เพื่อที่จะ
ครับ
ให้เป็นการโปรโมทหน่วยด้วยครับเป็นการโปรโมทของทางเพจโรงเรียนจิตอาสาด้วย
เป็นการโปรโมทใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ ฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับ กิจกรรมดีๆ หรือว่า ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนที่สองของปีนะครับ
ใช่
ก็ อาจอีกไม่นานก็จะเป็นเกี่ยวกับน้องๆของทหารใหม่
ใช่ครับ
นะครับเราเราก็จะมีเป็นแบบ วิธีทัศน์
วิธีทัศน์ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม ให้กับ ทางช่องทางหน่วยให้ท่านผู้ชมได้รับชม
ได้
ครับสุดท้ายก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับจะบอกครับ
ครับเดี๋ยว ครับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ